แกเลยแกเลยเยอะเลย เยี่ยมเยี่ยม นี่ก่อนนั้นมาเลย
อย่าอัดอย่างเดียวอย่าอัดอย่างเดียวเออนั่นแหละโอเค
ได้ได้ก็มีหลายอย่าง ไอ้ตาว่าเวลากดต้อยถ้ายายามันต้อย กินกดคางไว้นิดนึงเนื้อมุ่นมันต้อย
ว่าไงนะว่าไงนะ ว่าไงนะ
วิธีการถอย การถอยสว่านมันจะรู้ บิดนิดนึง
ตัวนี้รู้ไหมย่ออะไรเนี่ย ตัวเนี้ย
มากีตาร์
ไพโอเนีย ตัวละสามพันห้า สามนิ้ว ไอ้สองนิ้วครึ่ง สามพันห้าเก็บแพงกว่า แพงกว่าค่าแรง
วัดรู้แต่ตัวนู้นตัวนู้นตดไปแล้ว รู้มามาเกา
ตัวนี้เป็นแอร์ Carrier ครับผม Carrier สี่หมื่นสีทางนะครับสองตัว Carrier สี่หมื่นนะครับสองตัวนะครับผม งานช่างต้องพึ่งต้องมีระดับนะครับงานช่างต้องมีระดับ ก็คือระดับน้ำนะครับ หรือว่าเลเซอร์นะครับ
ห้าสิบเจ็ดครึ่ง อันนี้เปิดมาเป็นห้าสิบแปดถึงไหมเอามาได้คนนู้นมา
กิมอย่านั่งนะกิม
ตัวกระมูกเล็ดเลย
เอ่อมีมีสมาชิกนั่งอยู่คนนึงครับแอบถ่ายรูปอยู่ครับ ชื่อกิมชื่อกิมคนนี้เรียนได้สามจุดแปดนะตอนเรียนนะ ครับแต่ว่าเล่นแต่เกมนะครับไม่ค่อยนอน เวลาทำงานแล้วมาแล้วงอเงียงอเงียนะครับ ก็กับนายช่างทำได้ ขออนุญาต จบการ ถ่ายคลิปนะครับ อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม กับงานช่าง แอร์ อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแล้วก็งานรถยนต์นะครับผม โอเคขอบคุณที่ เข้ามาชมจนจบนะครับสวัสดีครับ